สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋อีกแล้วพี่น้องจ้า มา มื้อนี้ได้ของแซ่บพี่น้องเอ๋ย <laughs> ก้อยเนื้อพี่น้องจ้า ก้อยเนื้อสาวโอ๋อยาก คึดอยากพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ต้มเนื้อพี่น้อง แล้วก็ผักพี่น้องจ้า มาสาวโอ๋ อะไรอย่างห่าง ยำให้บ่แม่นกันมาแล้ว <laughs> แก้คาวจังนะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวโอ๋ได้น้ำซางพี่น้องเอ๋ย อุ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ จวดจ้า แล่น้ำเส้นน้ำเอ็นมาเลย สุดยอด สุดยอด มาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ ขอโทษขออภัยผู้คนบ่กินเนื้อกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ สาวโอ๋คิดอยากพี่น้องจ๋า คุณแม่คิดอยากอีกแล้ว <laughs> มาจ้ะ ข้าวเหนียว สมชื่อข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเหนียวเหนียว ไปเลย ก้อยเนื้อแซ่บๆ ข้าวเหนียวติดมือ สวงเลยครับ มันข้าวเหนียว บ่ได้นึ่งเองพี่น้องซื้อ เหนียวจุยๆ เลย เข้ากันดีพี่น้อง พอดีเลย ก็ล้างมาก่อน แซ่บ ก็ผักอีตู่เลยพี่น้องเอ๋ย โหระพาแม่จ้ะ สงสัยพี่จะลิงกัน โอ้ย มีแฮง สูตรแฮงบ่ได้พี่น้อง ยามันขึ้นสมอง หอมเดี๋ยว แซ่บ เอาฮ้อนทางบาบาไปน้องเอ๋ย น้ำสางเขาออกฤทธิ์ <laughs> บ่ได้กินโดนนะพี่น้องเอ๋ย สุดยอด ข้าวเหนียวติดมือ แซ่บสุดยอดพี่น้องจ๋า มา ยำ แซ่บ